สวัสดีค่ะแฟนเพจของพี่หมอพาสวยทุกคนนะคะ วันนี้พี่หมอเองค่ะน้องเชลีนกำลังนอนหลับอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้นะคะที่จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ใครที่กำลังมี plan นะคะในการดูแลตัวเองเนี่ยลองมาฟังคลิปนี้ดูก่อนนะคะว่าเรามาดูนะคะมาทบทวนอีกทีนึงนะคะ ว่าการดูแลตัวเองในปีที่ผ่านมาของเรานะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นหรือว่ายังทำให้ผิวเราเนี่ยมีปัญหาอยู่นั่นเองค่ะ เลือกนะคะตัวที่เป็น remove makeup ของบริเวณดวงตากับริมฝีปากที่เป็นตัวเฉพาะนอนแล้วไม่ล้างหน้านอนทั้งเครื่องสำอางอันนี้บอกนะคะว่าเป็นตัวการที่ร้ายแรงมากๆที่ทำให้ผิวคุณพังพังพังที่บางคนก็บอกว่าโอ้โหจะต้องเอาเต็มที่ที่สุด เอส พี เอฟ ห้าสิบ broad spectrum นะคะแบบคุ้มรังสี ยู วี เอ ยู วี บี พี เอ บวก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 ทุกอย่างแน่นหนาแต่สุดท้ายเป็นไงคะมันแน่นมันหนักผิวมันอุดตัน มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้ขอฝากสักห้าข้อละกันนะคะ ก่อนสิ้นปีค่ะ ข้อแรกนะคะ เริ่มต้นเนี่ยขอทบทวนเบสิกการดูแลผิวนิดนึงค่ะ ใครนะคะที่คิดว่าตัวเองดูแลผิวถูกแล้วลองฟังดูเลยค่ะว่ามันถูกจริงหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นการดูแลผิวนะคะ แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการล้างหน้านั่นเองค่ะ ฟังแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่เราจะบอกว่าล้างหน้าเช้าเย็นสองเวลาแต่สำคัญค่ะ ล้างสะอาดถูกวิธีแถมแบบไม่ทำให้ผิวเกิดริ้วรอยก่อนวัยแล้วหรือยังนะคะ การล้างหน้าอย่างสะอาดนะคะแล้วก็บอบบางกับผิวบริเวณอย่างรอบดวงตานะคะ ที่มีความสำคัญมากๆ ทุกคนเห็นหรือยังว่าเราแต่งหน้านะคะ เพื่อจะปกปิดเจ้าริ้วรอยนะคะแล้วก็รอยคล้ำใต้ตากันอย่างแบบแน่นมากหลายๆคนก็คงจะมีวิธีการหลากหลายนะคะทำให้บริเวณนี้เนี่ยโอ้โหตอนแต่งก็โอเคหรอกนะ แต่พอล้างออกสิคะ ทั้งขัดทั้งถูแถมบางทีนะไม่ใช่แค่ใต้ตา บริเวณเปลือกตาเราค่ะ ที่เราลงทั้งอายไลเนอร์อายแชโดว์มาสคาร่า โอ้โห มันแน่นผิวมากๆ เวลาเช็ดนะคะ ขัดออกทีคือแบบรุนแรงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เราจะต้องมีการใช้ตัวล้างนะคะที่ถูกต้อง เริ่มตั้งแต่การเลือกนะคะ ตัวที่เป็น remove makeup ของบริเวณดวงตากับริมฝีปากที่เป็นตัวเฉพาะ ไม่ใช่ใครที่ติดนิสัยกันล้างหน้าแบบว่าลงตัวล้างทีเดียวถูทั้งหน้าพร้อมกัน พังค่ะ ผิวพังแน่นอนโดยเฉพาะบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็รอบริมฝีปากที่เป็นบริเวณที่แบบผิวมันอ่อนบางมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะบริเวณนี้ แนะนำใช้ตัวที่เป็น Lift Eye Remover นะคะ เฉพาะเลย เพื่อเวลาเราใส่ลงในสำลีนะคะ ที่นุ่มนะ แล้วก็วางนะคะ ให้แปะลงบนเปลือกตานะคะ เราก็รอให้แบบตัวเครื่องสำอางมันค่อยๆแบบหลุดออกเอง อย่าถูขัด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 อย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นน่ะมันก็จะเกิดพวกริ้วรอยรอบดวงตาได้รวดเร็วค่ะ เทคนิคแรกนะคะ ผ่านไป ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองคิดดูว่าปีหน้าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะดูแลผิวบริเวณนี้ให้ดี ไม่ใช่ว่าหวังแค่การใช้ฟิลเลอร์โบท็อกแล้วก็โหเลซงเลเซอร์นะคะ เยอะๆนะคะสำคัญก็คือการดูแลผิวเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ตัวถัดมานะคะ พอเรา remove เปลือกตารอบปากเสร็จ ตัวผิวของเราก็สำคัญ บางคนเนี่ยขี้เกียจก็จะใช้ตัวแบบ Gentle Lip Eye เนี่ย พวก Lip Eye ที่ล้างเมคอัพ ทาล้างออกทั้งหน้า ซึ่งตัวเองก็เป็นนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งที่มันแบบขี้เกียจจริง ๆอะแต่รู้เลยว่าหลังจากเราใช้พวกที่เป็นแบบกลุ่มที่เป็นน้ำๆอะถูบริเวณผิวหน้า บางครั้งมันไม่ลื่นปื๊ดอะค่ะ มันแบบรู้สึกว่ามันมีการเสียดสีอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งถัดมาตัวล้างเมคอัพก็มีความสำคัญโดยเฉพาะเนื้อตัวล้างเมคอัพนะคะ ตัวเองก็จะใช้เป็นกลุ่มที่เป็นคล้ายๆ milky อะค่ะ เป็น milky cream กึ่งๆ อ่าในการที่จะถูวนเครื่องสำอางให้ออกนะคะ แล้วก็มันก็จะมีความ soft ทำให้ผิวลื่น พอลื่นเนี่ยนะคะ ก็จะไม่มีเรื่องของการเสียดสีผิวที่ทำให้ผิวเราอ่ะมันมีแรงถูไปแล้วก็ริ้วรอยมาเร็วค่ะ โดยเฉพาะการถูนะคะ ก็พยายามรวบขึ้น อย่าถูนวดแบบกดลงทำให้แบบหน้ามันห้อยมันย้อยลงไปอีกนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ไม่ถูกต้องเลยทีเดียวค่ะ สำคัญสองข้อแรกบอกไปแล้วคือการล้างหน้าจริงๆค่ะ นอนแล้วไม่ล้างหน้านอนทั้งเครื่องสำอางอันนี้บอกนะคะว่าเป็นตัวการที่ร้ายแรงมากๆที่ทำให้ผิวคุณพังพังพังที่สุด นอกจากแบบว่าความสกปรกนะคะ มันมีการอุดตันที่ผิวหน้า นอกจากสิวที่ขึ้นรูขุมขนก็จะยิ่งกว้างค่ะ ปัญหาพวกนี้นะคะ ดีที่สุดก็คือการรู้จักล้างหน้าอย่างถูกวิธีค่ะ หลังจากล้างหน้าแล้วนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแบบทำให้หน้าแห้งก่อนแบบซับ จนสะอาดถูขัดเช็ดหรือบางทีล้างเสร็จอ่ะเดี๋ยวฉันไปทำนู่นนี่นู่นนี่ก่อนจนหน้ามันแห้งไปหมดละ การลงครีมหรือลงตัวบำรุงผิวนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยซึมค่ะสำคัญเลยหลังจากที่เราล้างหน้านะคะหมาดๆนะให้เรารีบค่ะ ลงไปเลยนะคะ เรียงกันตั้งแต่กลุ่มบำรุงผิวนะคะ ที่เป็นลักษณะของของเหลวสุด เป็นกลุ่มน้ำๆอย่างพวกซีรั่มที่เป็นน้ำหยดๆนะคะ ลงไปก่อนให้มันค่อยๆปูผิวนะคะ แล้วก็ค่อยลงตัวที่เข้มข้นขึ้นนะคะ อย่างพวกกลุ่มครีมนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การไล่เรียงวิธีการทาแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่อยๆรอให้มันซึมเข้าผิว ใครขี้เกียจนะคะ ก็จะเททุกอย่างรวมกันแล้วบอกว่าขอทุกอย่างรวมกันได้แบบคิดว่าส่วนประกอบที่ดีที่จะบำรุงผิวทีเดียวแล้วเปิด อ่าแน่นอนค่ะ บางทีไม่ซึมนะ เพราะไอ้ที่เหลวๆก็ไปทำให้ที่ข้นๆมันแย่แทนที่มันจะทำให้ผิวเราดูชุ่มชื้นค้างอยู่ในผิวได้นานกลับกลายเป็นว่าโอ๊ยตายแล้วเหมือนเราเอาทุกอย่างโบกกองไว้รวมกันบางทีก็ไม่ซึมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแบบว่าละเมียดละไมนะคะค่อยๆดูแลผิวก็มีความสำคัญ เพราะเราคงไม่อยากจะไปลงทุนในการที่จะโอ้โหทำหน้าเยอะๆ โดยที่เบสิกพื้นฐานผิวเรานะคะยังไม่ดีเลย และสุดท้ายนะคะ ใครๆก็รู้ว่าการลงผิวขั้นสุดท้ายคือการทาครีมกันแดดถูกไหมคะ ทาครีมกันแดดเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะกับผิวด้วยค่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้โหจะต้องเอาเต็มที่ที่สุด เอส พี เอฟ ห้าสิบ broad spectrum นะคะ แบบคุ้มรังสี ยู วี เอ ยู วี บี พี เอ บวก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 ทุกอย่างแน่นหนา แต่สุดท้ายเป็นไงคะ มันแน่นมันหนักผิวมันอุดตัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาดูว่าผิวเราเนี่ยเป็นผิวที่เหมาะกับครีมกันแดดประเภทไหน ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ โดยที่ไม่ได้โดนแดดจัดมากๆ อาจจะไม่จำเป็นถึงขั้นต้องแบบโอ้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ถมเข้าไปถมเข้าไป ไม่จำเป็นค่ะ เราก็เลือก เอส พี เอฟ พอกำลังพอดีนะ ยี่สิบห้า สามสิบ นะคะ เราก็เหมาะกับสภาพผิวเรานะคะ โดยที่ทาเราอาจจะเหนียวเหนอะหนะไม่มากเกินไปนะ เพราะยิ่งเข้มนะคะ เอส พี เอฟ ยิ่งสูงมันก็อาจจะยิ่งเหนอะหนะนิดนึงนะคะ มีความแน่นนะคะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทาครีมกันแดดเราคิดว่าโอ๊ยฉันสบายละ ฉันออกไปกลางแดดตอนเที่ยงได้อย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบไม่ได้นะคะ มันจำเป็นอีกค่ะ ที่เราจะต้องในการที่จะป้องกันตัวเองนะ อย่าลืมกางร่มใส่หมวก เพราะว่าอะไรคะ แดดที่เมืองไทยนะ ไม่ว่าเมืองไทยเมืองนอก มันแรงจริงๆ แล้วมันทำให้มัน ยู วี มันก็ทะลุเข้าไปทำร้ายผิวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ริ้วรอยก่อนวัย รอยคล้ำดำ ซึ่งใครสังเกตหลังไปเที่ยวกลับมานะคะ หลายๆคนก็จะเริ่มเกิดจุดนะคะ แบบเม็ดสีขึ้นบริเวณหน้าแก้มนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมว่าการทาครีมกันแดดไม่ใช่ทุกสิ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกทาให้ถูก ปฏิบัติตัวให้ดีนะคะ เลี่ยงแดดให้ได้บ้าง โดยเฉพาะช่วงเวลา สิบโมงถึงบ่ายสอง บ่ายสาม เรียกว่าช่วงนี้แดดแรงนะคะ กว้างเป็นเวลาทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็กันแดดหลบแดดได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ใครที่ออกแดดจัดๆก็อย่าลืมว่าจะต้องทาครีมกันแดดนะคะ ซ้ำอาจจะทุกสองชั่วโมงนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทาให้เข้มข้นเพียงพอไม่ใช่แบบใช้กระปิดเดียวอะปลายนิ้วก้อยอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เป็นปริมาณที่เข้มข้นเพียงพอที่จะทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ อย่างน้อยก็ต้องสองข้อนิ้วนะคะ สองข้อนิ้วมือเลย ค่ะ โอ้โห ดูแล้วแบบขนาดเบสิกผิวยังคุยมาตั้งนานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ การดูแลผิวที่ดีเป็นสิ่งที่ควรจะเริ่มต้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปลงทุนทำเลเซอร์โบท็อกฟิลเลอร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสุดท้ายค่ะ การดูแลผิวเรายังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่มีทางนะคะ ที่จะผิวดีแล้วก็ผิวสวยได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ แล้วก็ขอฝากนะคะ สิ่งที่ยังปฏิบัติกับผิวไม่ถูกต้องปีหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีเวลาในการดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีผิวที่สวยใสนะคะ ใครที่ยังมีปัญหาไม่แน่ใจอะไรก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็สอบถามกันมาได้เลยค่ะ หรืออยากจะมาปรึกษากันก็มาเจอกันได้นะคะฝากติดตามนะคะ ช่องพี่หมอพาสวยทั้งใน Facebook Page แล้วก็ใน YouTube ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ